สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของธรรมะกับวัยรุ่นนะครับ ฟังดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เข้ากันยากมาก แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ วัยรุ่นเนี่ยก็จะมองว่าธรรมะเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็เกิดจากวัยรุ่นที่ขาดสติแล้วก็วู่วามนั่นเองนะฮะ ทางกรมสุขภาพจิตนะครับก็ได้เล็งเห็นปัญหาเหล่านี้นะครับ แล้วก็นำเอาหลักธรรมเนี่ยนะครับมาแก้ไขปัญหา ที่จะเกิดขึ้นให้กับวัยรุ่นนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับนิวก็อยู่ที่วัดนวลจันทร์ จะพาคุณผู้ชมนะครับรวมถึงวัยรุ่นน้องๆนะครับไปฟังธรรมะดีๆ ที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยนะครับสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนความคิดในเรื่องของธรรมะแบบเดิมๆให้เป็นธรรมะยุคใหม่อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตามนิวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ ผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพระอาจารย์มหาเทียนบดีทิตตะจิตโตนะครับและวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มีคำถามโดนใจวัยรุ่นนะฮะมาถามพระอาจารย์ด้วยนะครับกราบนมัสการอาจารย์ครับ
เจริญ
ครับ เริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยดีกว่านะครับทำไมวัยรุ่นนะครับจึงต้องสนใจธรรมะครับอาจารย์
ธรรมะนั้นจะช่วยเราในเวลาที่เราประสบปัญหาต่างๆประสบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าสุขหรือทุกข์ถ้าเรามีธรรมะแล้วธรรมะจะช่วยจรรโลงใจเรา
ครับแล้ว วัยรุ่นเนี่ยครับพระอาจารย์ครับคือวัยรุ่นเนี่ยชอบมองว่าธรรมะเนี่ยทำไมเข้าใจยากครับพระอาจารย์คิดว่ายังไงครับ
การถ่ายทอด ธรรมะในสมัยก่อนเนี่ย เราถ่ายทอดกันในรูปแบบที่ ทำให้เด็กไม่สามารถเห็นเป็นรูปธรรมได้เราถ่ายทอดเป็นรูปแบบเป็นนามธรรมว่าเป็นสิ่งที่สูง
อืม ครับ
เมื่อเป็นสิ่งที่สูงและเด็กอาจเอื้อมหรือว่าเด็กแตะต้องสัมผัสไม่ได้เมื่อเด็กแตะต้องสัมผัสไม่ได้ในความรู้สึกของเด็กจึงมีความรู้สึกว่ายาก
ระหว่างศีลกับภาวนาเนี่ยครับมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
ระหว่างศีล กับภาวนา
ครับ
ศีลเนี่ยเรามาดูรากศัพท์ของเขาก่อนศีลแปลว่าความเป็นปกติ ก็คือ เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ได้อย่างปกตินั้นก็คือมีศีลภาวนาก็คือทำให้ความรู้ความสามารถนั้นของเรานั้นเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นอย่างนี้เราเรียกว่าภาวนา
จำเป็นไหมครับที่เขาควรจะต้องถือศีลฮะ
จำเป็นก็ต้องอยู่ในร่วมกันในสังคมนี้ในชุมชนของมนุษยโลกนี้เพราะว่าถ้าเราไม่มีศีลเราก็ไม่แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานเลย
ผิดไหมฮะถ้าเกิดเราไหว้พระอย่างเดียวแล้วไม่ท่องบทสวดมนต์ครับ
บอกว่าไม่ผิด
ครับ
ไม่ผิด
ฮะ
แต่ถ้าเขาไปไหว้พระแล้วเขามีความเคารพ เกิดขึ้นด้วยใจศรัทธาเลื่อมใสจริงๆ
ฮะ
ในพุทธคุณในธรรมคุณในสังฆคุณนั้น ก็ ก็เหมือนกับเขาสามารถที่จะ สวดมนต์ได้
ครับนะฮะแล้วก็ สำหรับธรรมะเนี่ยนะครับพระอาจารย์คิดว่าช่วยแก้ปัญหาของวัยรุ่นได้จริงหรือไม่ครับ
สำหรับธรรมะช่วยแก้ปัญหาของวัยรุ่นได้จริงหรือไม่ได้จริงแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นธรรมะนั้นไม่เลือกบอกแล้วว่าไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือกเพศไม่เลือกผิวไม่เลือกกฎเกณฑ์อายุสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาของทุกๆคนได้อยู่ที่ทุกๆคนจะน้อมนำเอาธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ
ฮะ แล้วอย่างที่พระอาจารย์พูดมาเนี่ยนะครับพระอาจารย์คิดว่ามีหลักธรรมตรงไหนนะฮะส่วนไหนบ้างที่เหมาะกับวัยรุ่นไทยบ้างครับ
หลักธรรม เอาละข้อเดียวเลยนะ
ครับ
อัตตัญญุตา
ฮะ
คืออัตตัญญุตาแปลว่าอะไรแปลรู้จักตนรู้จักตัวเอง
แล้วสำหรับวัยรุ่นนะครับที่สนใจอยากจะเข้าวัดเข้าวาอยากจะศึกษาธรรมะเนี่ยนะครับพระอาจารย์มีแนวทางที่จะแนะนำควรเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับ
มีความเลื่อมใสศรัทธาก่อน มีความเลื่อมใสศรัทธาและมีความคิดที่จะพัฒนาตัวเองใช้กลยุทธ์ต่างๆเช่นเอาเกมเข้ามาใช้
ครับ ฮะ ครับ
เอาวิดีทัศน์ต่างๆเข้ามาใช้ซึ่ง
ฮะ
สามารถที่จะดึงดูดเด็กเข้าสู่
ครับ
พระพุทธศาสนาได้มากขึ้น
ครับและพระอาจารย์ครับพระอาจารย์มีวิธีที่จะสร้างกระแสให้วัยรุ่นเนี่ยนะครับมานิยมธรรมะเนี่ยนะครับพระอาจารย์คิดว่ามีวิธีแบบไหนบ้างครับ
ผิดนะถ้าเราหาคนต้นแบบในสังคมให้เด็กเห็นและพยายามที่เผยแผ่คนต้นแบบอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะดูวิถีชีวิตการประพฤติปฏิบัติการคนต้นแบบเนี่ย มันก็จะเป็นโมเดลจะเป็น ตัวอย่างแบบอย่างให้เด็กได้ประพฤติปฏิบัติได้ซึ่งเรื่องนี้มัน
ครับ
ทุกส่วนในสังคมต้องช่วยกันลำพังองค์กรคณะสงฆ์มันไม่สามารถที่จะกระทำได้เพราะคณะสงฆ์เป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆฟันเฟืองหนึ่งในสังคมเท่านั้น
ครับ แล้ววันนี้นะครับน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนนะครับก็ได้ไขข้องปัญหานะครับที่คาใจอยู่นะฮะแล้วก็ใครที่สงสัยในเรื่องของธรรมะนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนมัสการ พระอาจารย์เทียนบดีนะครับทิตะจิตโตนะครับท่านเป็นเลขานุการวัดนวลจันทร์นะครับแล้วก็ขอบคุณวัดนวลจันทร์ด้วยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวรามอินทรานะฮะก็แวะมากราบไหว้กันได้นะครับวันนี้นิวนะครับแล้วก็พระอาจารย์ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ